สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung นะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการย้ายโลกไปโลกสองนะคะทุกคนอาจจะคุ้นชินกันแล้วว่าต้องทำยังไงตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครเบคอนโอเคก่อนที่จะทำ quest ย้ายโลกขอสุ่มผลก่อน แพง จัดเก็บ อันดับแรกนะคะในการย้ายโลกเราก็ต้องมีกุญแจเปิดบอสแชงอ่ะการที่จะเปิดประตูบอสแชงได้ก็คือเราต้องทำ quest ต่อไปนี้อันดับแรกเราต้องมาต้นไม้ต้นนี้เราจะเหยียบปุ่มแบบนี้ให้มันขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะแล้วก็อันนี้ปุ่มที่หนึ่งนะต้นไม้ตรงนี้นะอันนี้คือปุ่มที่สองตรงพุ่มหญ้าตรงนี้ที่สามก็คือตรงนี้อันที่สี่ต้นไม้ต้นนี้ที่ห้าท่าเรือของเกาะเล็กๆตรงนี้นะคะนี่ที่ห้าครบแล้วเราก็จะมาตรงนี้ นี่มันจะมีห้องเล็กๆให้ลงไปนะค่อยๆเดินพอเราเดินเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นคบเพลิงตรงนี้เราก็หยิบเอาคบเพลิงได้คบเพลิงมาแล้วต่อไปเราต้องไปเกาะทะเลทรายกันเกาะทะเลทรายสังเกตด้านขวามือนะว่าจะเห็นแบบสามเหลี่ยมไงตรงเนี้ยเห็นไหมนั่นไงสามเหลี่ยมมันจะเป็นพีระมิดให้น้องขี่เรือไป จอดพอถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะคะสังเกตบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านที่แบบกึ่งฝังโดนฝังอะ่ะเราจะเข้าไปประตูสีแดงตรงนี้แล้วก็ต้องถือคบเพลิงไปด้วยนะนี่เผามันเลยเผาประตูตรงนี้ พอเผาเสร็จประตูก็จะเปิดออกเราก็ต้องหยิบถ้วยน้ำถ้วยนี้นะคะพอได้ถ้วยเสร็จเราก็จะไปเกาะน้ำแข็งกันเกาะน้ำแข็งก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมข้างเห็นปะข้างบนอะตรงนั้นอะเลยเกาะอันนี้ไปเจอเกาะน้ำแข็งแล้วพอเรือเราจอดเสร็จเราก็หันมาขวามือนี่เข้าตรงถ้ำนี้นะคะแล้วก็ถือถ้วยออกมาเห็นน้ำหยดตรงนี้ไหมนี่เราจะรอให้น้ำหยดจนถ้วยเป็นสีเขียวข้างในเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำนี้ไปให้คนป่วยกินตรงข้างบนเกาะน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการย้ายโลกก็คือเราต้องมาเรียนรู้พวกนี้พอขึ้นมาจากถ้ำตรงนี้แล้วนะคะมันจะมีคนป่วยในนี้เราต้องเอาน้ำนี้ให้คนป่วยกินเขาชื่อว่าซิกแมนดูหน้าเองไม่น่าจะป่วยเลยนะเอาน้ำไปกินนะเฮลลูกชายของฉันฉันแน่ใจว่าเขาจะให้รางวัลแก่คุณอ่าลูกชายของเขาอยู่อ่าเกาะอะไรนะ เราจะขับเรือตรงมานะคะสังเกตเห็นธงข้างหน้านั้นไหมคือเกาะที่เราจะไปขอดูหน้าลูกชายซิกแมนหน่อยหน้าเขาจะเป็นยังไงโอ้โห เขาไม่ขี่เรือแบบเราเลยอะ นี่เจอแล้วลูกชายของคนป่วยเอ๊ะ ฮะผี ไหนแกจะให้รางวัลอะไรฉัน ขอดูหน่อยสิคุณสำหรับการช่วยพ่อของฉัน แต่ม็อบได้ขโมยเงินของฉัน อ๋อ ก็คือให้ไปฆ่าไอ้ผู้ชายคนชื่อม็อบใช่ไหม จะให้รางวัลก็ไม่ให้อะต้องไปแบบใช้เราไปฆ่าคนอื่นอีก จากเกาะที่ลูกชายของชายป่วยอยู่นะคะ ข้างหลังเกาะเนี่ยเราจะมองเห็นเกาะเล็กๆ เราก็ล่องเรือไป แกขโมยเงินคนรวยมาใช่ไหม ต้องโดนนี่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  เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็กลับไปหาคนรวยคนนั้น เพื่อจะรับรางวัล นี่อยู่ใกล้ๆกัน โอเคค่ะ เราก็มาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ เขาก็จะให้เงินแล้วก็สมบัติโบราณมาไว้เป็นรางวัล นี่ก็คือกุญแจเปิดห้องบอส พอเราได้กุญแจเสร็จเราก็จะกลับไปเกาะลิงเหมือนเดิม พยายามอย่าให้อ่ากุญแจนี้หายนะคะ เราก็จะถือไปอย่างนี้ โอเคค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะถือกุญแจอย่างนี้เดินเข้าห้องเลย แทงเปิดอ้า บอสแทงไม่อยู่ สงสัยมีคนฆ่าแล้ว เพราะฉะนั้นย้ายเซิร์ฟ พอเราย้ายเซิร์ฟมาเรื่อยๆ เราก็เจอบอสแชงแล้ว จัดการฆ่าบอสแชงนี้เลย ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ ไม่เห็นหล่อเลย โอเคค่ะ พอบอสแชงตายปุ๊บ เราก็จะได้ดาบเซเบอร์มา นี่ดาบเซเบอร์เราได้มาแล้ว พอเราได้ดาบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปคุยกับคนคนหนึ่งที่คุกเพื่อทำ quest ย้ายโลกอีกครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ พอถึงคุกแล้ว เราก็จะมาคุยกับชายคนนี้ พูดคุย เขาก็จะให้กุญแจมาดอกหนึ่ง แล้วก็ให้ไปเกาะน้ำแข็ง เราได้กุญแจมาแล้ว นี่เกาะน้ำแข็งตรงนั้น โอเคค่ะ ถึงเกาะน้ำแข็งแล้ว เราก็จะเข้ามาห้องนี้เหมือนเดิม แล้วก็ถือกุญแจนี่เปิดห้องนี้เลย เราก็จะทำการฆ่าแอดมินน้ำแข็งผู้นี้ข้างหน้า เอ้ย ใส่ฮาคิด้วย โอเค มันจะขึ้นข้อความนี้ให้นะ ก็คือเราสามารถย้ายโลกได้แล้ว ไหนลองไปดูหน่อยซิว่าสามารถย้ายโลกได้จริงไหม เราก็จะมาเกาะกลางนะคะ ชื่อว่า Middle Town ก็จะเดินไปข้างหลังเกาะนี้ ก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อ้อ ก่อนย้ายโลกลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องทำฮาคิสังเกตด้วยนะ ตรงเกาะสกายเปีย มันไม่ยากอ่ะ ก็แค่เราไปซื้อฮาคิตรง เอ็น พี ซี ตัวเอ่อที่อยู่บนเกาะตรงนั้นอ่ะ แล้วเวลขั้นต่ำในการซื้อก็คือ สามร้อย เลเวลนะคะ แล้วก็กับเงินอีกประมาณ เจ็ดแสน หรือเปล่า ตอนนี้เงินเงินไม่พออ่ะ แค่ข่าวไปกันเลย ถ้าน้องๆคนไหนย้ายโลกแล้วก็สามารถกลับมาซื้ออีกก็ได้ นี่ เราก็ย้ายโลกได้แล้ว โอเคค่ะน้องๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะ่ะ บางคนเขาอาจจะรู้แล้วอะ่ะ แต่น้องๆบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้ โอเคค่ะ ใครที่รับชมคลิปนี้เสร็จก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดหนึ่ง Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ